อินทรียปัจจัยอินทรียปัจจัยเนี่ยได้อินทรีย์ยี่สิบ เว้นอิทธิภาวะและก็ปุริสภาวะเนื่องจากว่าอิทธิภาวะปุริสภาวะไม่ได้ทำหน้าที่ ทำให้เกิดไม่ได้ทำรูปอะไรให้เกิดไม่ได้ทำหน้าที่เข้าไปอนุบาลรักษา และก็ไม่ได้ไปอุปถัมภ์ด้วย สนับสนุนอะไรด้วย รูปที่เหลือที่เกิดพร้อมกับเขาค่อยตามกรรมเขาเองก็ค่อยตาม ตามกรรม พอให้เป็นเครื่องหมายรู้ได้ว่าเป็นหญิงเป็น เป็นชาย เท่านั้นไม่ได้มีการอุปถัมภ์ไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้เป็น อินทรียปัจจัยแต่เป็นอินทรีย์ เป็นอินทรีย์ก็เลยเหลือแค่อินทรีย์ ยี่สิบ ในอินทรีย์ยี่สิบนี้ ที่เป็นวัตถุ มีอยู่ห้า เป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิกมีอยู่แค่ห้าเอง นะเพราะว่าอินทรีย์ยี่สิบนี่เป็นรูป เป็นรูปแปด เป็นรูปแปดใช่ไหมอินทรีย์ยี่สิบสองนะเป็นรูปแปด ก็คือมีภาษาทรูปทั้งห้ามีชีวิตอินทรีย์แล้วก็มีอิทธิภาวะปุริสภาวะพอเราตัด อิทธิภาวะปุริสภาวะไปแล้ว อินทรีย์ที่เป็นรูปก็เลยเหลือแค่ หก นะอินทรีย์ที่เป็นรูปเหลือแค่หก ส่วนอินทรีย์ที่เป็นวัตถุเป็นที่เกิดของจิตและก็เจตสิก มีแค่ ห้าเพราะว่าชีวิตอินทรีย์ไม่เป็นที่เกิดของจิตและเจตสิก มีแค่นี้แหละที่เป็นวัตถุ เนี่ยก็คือ จักขุนทรีย์โสตินทรีย์คานินทรีย์ชิวหินทรีย์กายินทรีย์ และเขาก็เกิด เกิดก่อนปัจจยุบันของเขาด้วย ใช่ไหม อ่าเขาเกิดก่อน และก็ปัจจยุบันก็คือผลก็ค่อยเกิดตามมาเพราะฉะนั้นจักขุนทรีย์เนี่ย เป็นอินทรียปัจจัยที่เป็นวัตถุที่เกิดก่อนทำให้จักขุวิญญาณธาตุเนี่ย เกิดขึ้นมาด้วยอาศัยเขาด้วย และก็สัมปยุตธรรมก็คือเจตสิกเจ็ดเจตสิกเจ็ดเนี่ยก็ได้แก่สัพพจิตตสาธารณเจตสิก เจ็ดมีอะไรบ้าง ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตตินทรีย์แล้วก็ มนสิการ เขาเรียกว่าสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดเกิดได้ในจิตทั้ง
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าดวง นะแล้วก็โสตินทรีย์ก็เหมือนกันก็คือโสตประสาทเป็นวัตถุปุเรชาตินทริยปัจจัยเป็นอินทริยปัจจัยโดยเป็นวัตถุด้วยและก็เกิด
เกิด
ก่อนด้วยทำให้จักขุวิญญาณนะ
โสตวิญญาณเกิด
โสตวิญญาณจิตสองดวงเกิดแล้วก็เจตสิก เจ็ดดวงที่เกิดพร้อมกันโดยอินทริยปัจจัย แม้แต่คานินทรีย์ก็เหมือนกันก็คือคานประสาทเป็นอินทรียปัจจัยแก่คานวิญญาณจิต สองเจตสิกเจ็ดโดยเป็นวัตถุปุเรชาตะ แม้แต่ชิวหินทรีย์ก็คือชิวหาประสาทเป็นอินทรียปัจจัยแก่ชิวหาวิญญาณธาตุ สองเจตสิกเจ็ด โดยที่ตัวเองเป็นวัตถุด้วยเป็นปุเรชาตะด้วยเกิดก่อนด้วยเห็นไหม กายินทรีย์ก็คือกายประสาท เป็นอินทรียปัจจัยแก่กายวิญญาณจิต สองกายวิญญาณธาตุสองนี่แหละเจตสิกเจ็ดเหมือนกัน โดยวัตถุปุเรชาตินทรียปัจจัย นั้นวัตถุปุเรชาตินทรียปัจจัยจึงมีแค่ห้า มีแค่ห้า ส่วนชีวิตตินทรีย์ล่ะ ชีวิตตินทรีย์นี่ท่านบอกว่า ชีวิตตินทริยังกตตารูปานังอินทริยปัจเจเยนะปัจจโยก็คือชีวิตตินทรีย์เนี่ยเขาไม่ใช่วัตถุ และไม่ใช่เป็นปุเรชาตะเกิดก่อน เขาจึงเป็นอินทรียปัจจัยแก่รูปที่เกิดจาก กรรมเพราะว่าเขาเกิดจากกรรมใช่ไหม เขาเกิดจากกรรมในชีวิตตรูปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจักขุทัศกกลาป ทาวัฏกลาปรูปที่เกิดจากกรรมมีกี่กลาปโยม จำได้ไหม รูปกลาปะ กรรมชักกลาป กรรมชักกลาปเก้า ก็มีจักขุ โสตคานะชิวหากายะอิทิภาวะปุริสภาวะวัตถุ และก็ชีวิตนวกะกลาปแค่นั้นเองเนี่ย เพราะมีเก้าเก้ากลาป เก้าหกสี่ สอง กรรมเก้าจิตหกอุตุสี่แล้วก็ อาหารสองเก้าหกสี่สอง กรรมชักกลาปเก้า จิตชักกลาปหก อุตุชักกลาปสี่ อาหารชักกลาปสอง เขาถ้าสมมติว่าเราเอาจักขุนะอาตมาเอาจักขุหนึ่งก่อนนะจักขุทัศกะ เอาไปเขียนทางนู้น จักขุทัศกะกลาปมีรูปเท่าไหร่ กลาปนี้ก็คือกลุ่มรูปที่มีจักขุประสาทเป็นที่สิบ จักขุประสาทที่สิบ เราเอามาเลยเอาวินิโพครูปแปดก่อนนะ รูปแปดมีอะไรบ้างโยมวินิโพครูปแปดเริ่มได้หรือยังโยมวิชา มหาภูตะ มหาภูตะสี่แล้วก็สี กลิ่น รสเขาไม่เคยขาดกันหรอก น้อยที่สุดก็ต้องมีแปด ไม่มีต่ำกว่านี้แล้ว แล้วก็ถ้าเขาเป็นกรรม รูปที่เกิดจากกรรมขาดไม่ได้เลยก็คือ
ชีวิต
ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ชีวิตอินทรีย์ค่ะ
ชีวิตินทรีย์ชีวิตินทรีย์ขาดไม่ได้เลยถ้าเป็นรูปที่เกิดจากกรรม อ่าชีวิตินทรีย์เนี่ย
ชีวิต ชีวิตินทรีย์คอยตามดูแล
ใช่ขาดไม่ได้เลยถ้ารูปที่เกิดจากกรรมเรานึกถึงชีวิตินทรีย์ไปเลย ขาดไม่ได้ มีชีวิตอินทรีย์ทีนี้ถ้าเราไปเอากลุ่มรูปที่เป็นพวกประสาทก็จะมีจักขุประสาทเพราะฉะนั้นถ้าเป็นจักขุทัศกกลาปเขามีรูปกลาปที่มีจักขุ ประสาทเป็นที่สิบก็ต้องบวกอะไร จักขุประสาทเข้าไปด้วย ถ้าเกิดเป็นกลาปที่เป็นโสตประสาทแล้วก็เปลี่ยนจักขุเป็น โสตะแค่นี้เองแต่ว่ารูปเก้าเนี่ยเขาไม่ขาดเลยนะ เขาต้องมี ถ้าเป็นกรรมชกลาปแล้วเก้ารูปเนี่ยเขาต้องไม่ขาดถ้าไม่มีรูปอื่นเลยไม่มีพวกภาษาทั้งรูปห้าไม่มีอิทธิภาวะปุริสภาวะ เขาก็ต้องมีเก้ากลาปมีเก้ารูปนี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตนวกกลาป ยังไงก็ต้องมีแล้วก็มีวัตถุอีกนะอันหนึ่งใช่ไหม วัตถุทัศกกลาปก็เลยเป็นเก้า มีตา สิบ โสตะ สิบคานะสิบ ชิวหาสิบกายะสิบก็เป็นห้ากลาปแล้ว แล้วก็ หัตถยะ อีกหนึ่ง ภาวะอีกสองก็ได้อีกแปดกลาปเลยแล้วก็ไม่มี ภาษาทรูปห้าไม่มีหัตถยะไม่มีภาวะสองก็เหลือ นวกกลาปเก้านี่แหละยังไงเขาก็ต้องมีรูปเก้านี่อยู่ ในอวิในกรรมชกลาปทั้งเก้าเนี่ยเขามีชีวิตอินทรีย์ชีวิตอินทรีย์นี่แหละคอยพยาบาลรักษา รูปที่เหลือเนี่ยไม่ให้ตาย ให้อายุครบ เหมือนกับพี่เลี้ยงคอยรักษาเด็กที่เกิดมาแล้ว นะเหมือนพี่เลี้ยงอ่ะคอยอนุบาลคอยดูแล เด็กที่เกิดมาแล้ว กรรมนี่ทำให้เกิดใช่ไหมแต่ชีวิตอ่ะคอย พยาบาลนี่เห็นไหม
ให้คอยพยาบาลดูแลให้กับสิ่งอ่อนไว้ใช่ไหมคะ แต่แยกนะ ไม่ให้แตกแยก
ไม่ให้เขาให้อายุเขาครบอ่ะ ให้ให้เขามีอายุครบแล้วก็เจริญต่อไปแล้วก็ เขาอาจจะมีกำลังทำให้ลูกที่เกิดจาก ของเขาเนี่ย อ่า ยังไงล่ะหนึ่งท่านก็บอกว่ามีอายุครบมาเนี่ย มีอายุครบ
กราบแต่ละกราบนี่ไม่
มีอายุครบ และก็อาตมาเข้าใจว่า รักษาด้วยนะเวลามันบกพร่องไปอะไรไปเนี่ย เวลาระบาดเจ็บหรืออะไรมันบกพร่องไปเนี่ย เขาทำหน้าที่รักษาด้วยทำให้รูปร่างกายเราเนี่ย
ที่ที่ทำให้
สืบต่อไปไม่ขาดง่าย ค
ง่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออ
หายไปเลย
คล้ายๆเป็นอย่างนั้นคือเขามีกำลังมากๆแล้วเขาก็ รักษาลูกไม่ให้เสื่อมไปได้ง่าย
ชีวิตอินทรีย์
ซ่อมแซมเขามีกำลังมากเขาก็ซ่อมแซม
ตัวนี้ใช่ไหมคะชีวิตอินทรีย์นี้
อ่าใช่ใช่ตัวที่ซ่อมแซมร่างกายเราก็คือตัวนี้แหละ ช่วงที่เราอายุน้อยๆมันก็มีกำลังมันก็ซ่อมแซม คอยอนุบาลคอยรักษา มันเหมือนกับซ่อมแซมอะเนาะ มันเหมือนกับซ่อมแซมพอมันเกิดมามันก็ทำให้ มีกำลัง สืบต่อแล้วก็รูปที่เกิดจากเขาก็ มีกำลังสืบต่อไปอีกซ่อมแซมร่างกายได้ ตัวนี้แหละคอยพยาบาล
จากกาบหนึ่งเป็นสร้างใหม่อีกกาบหนึ่งไปด้วยไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าใช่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 มันมีอุตุอยู่ในเนี้ยอุตุในเนี้ยมันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นมาชีวิตรูปก็รักษาต่อไปอีก มันอุตุอยู่ในนี้แหละที่ทำให้รูปเกิดขึ้นมาได้ อุตุชรูป เขามีกำลังที่จะรักษาทำให้รูปมีอายุและมีกำลัง ที่จะดำรงอยู่ มันก็เหมือนกับซ่อมแซมร่างกายนะโยมแต่ก็อาศัยตัวนี้แหละ อาศัยตัวนี้ด้วยเขาจึงชื่อว่าเป็น อินทรียปัจจัยไง
สมุฏฐานสี่ก็อยู่ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ มีด้วยไหมคะสมุฏฐานมีอย่างอื่น
อะไร นี่มีแต่กรรมอย่างเดียว
มีแต่กรรมเดียว
ชีวิตินทรีย์นี่กรรมเกิดจากกรรมอย่างเดียว แต่ว่ารูปอื่นเนี่ยเขาก็เกิดจากจิตอุตุอาหารได้แต่ว่าถ้ามาเกิดกับชีวิตตะเนี่ยเขาต้องเป็นหมวดกรรมอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเป็นรูปอื่นมันจะไม่มีชีวิตินทรีย์อยู่ด้วยนะ เกิดจากอุตุ เกิดจากอุตุอย่างเงี้ยไม่มีนะ เขาจะเป็นสุทธนวกะแล้วก็สัทธนวกะละหุตาทัสกะสัทธละหุตาทิวาทัสกะอันนี้จากอุตุ เกิดจากอาหารยังไม่มีเลยชีวิตอินทรีย์นี่ อาหารยังไม่มีเลย เอออาหารยังไม่มี เกิดจากจิตมีไหม เกิดจากจิตยังไม่มีเลยโยม
กฐินวันวันที่ห้า อยู่บ้านกอก แม่สมศรี กฐินวันที่กฐินบ้านกอกวันที่ห้า ตกลง วัดกันไปกัน วัดพระธาตุ วัดพระธาตุยี่สิบหก ยี่สิบหก จ้า วันที่ผมไปลาวันที่เก้า วันที่เก้างานของวันที่สิบสอง ยี่สิบหกสอง สิบสามคุณยังที่ได้มาสายนี้ ยี่สิบหก ไม่ออกก็ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยว วันที่ห้าตามน้องเก้า สามแท็กซี่ไม่นั่นว่าวันที่สิบหกกับนี่เราว่าวันที่ห้าหกสองเนี่ยจะได้ไปที่ไปที่ละ
แม้แต่เกิดจากจิตยังไม่มีเลยโยมเกิดจากอุตุเกิดจากอาหารไม่มีชีวิตอะถ้าเห็นชีวิตเมื่อไหร่ให้นึกถึง กรรมเลยวิธีที่จะรู้ได้ว่ารูปนั้นเกิดจากกรรมให้เราไปดูที่ชีวิตอินทรีย์นี่แหละ ถ้ามีชีวิตอินทรีย์เกิดร่วมด้วยให้รู้เลยว่ารูปที่เหลือเกิด เกิดจากกรรม เพราะว่าเขาไม่เคยขาดในกรรมไม่ใช่รูป รูปอื่นนี่อาจจะไปเกิดจากที่อื่นได้อาจจะขาดได้ แต่ว่ารูปนี้ไม่เคยขาดเลย เออดูที่ชีวิตรูปอะไรอะไร จะครูประสาทก็แน่นอนแต่บางทีเขาไปเป็นโสตะก็ได้ใช่ไหม บางทีเขาก็เกิดบางทีเขาก็ไม่เกิดใช่ไหม แต่ถ้าเป็น กรรมกลาปแล้วต้องมีชีวิตอินทรีย์อย่างน้อยเก้า อันนี้เขาก็เลยเป็นชีวิตอินทรีย์เนี่ยก็เลยเป็น อินทรียปัจจัยแก่รูปที่เกิดพร้อมกับตน ที่เป็นกรรมชรูปทั้งหมดเลยกรรมชรูปมีเท่าไหร่ กรรมชรูปมีทั้งหมดยี่สิบใช่ไหม ทั้งในปฏิสนธิการปวัติการใช่ไหม หักตนเองออกก็เลยเหลือ สิบเก้า กรรมชรูปสิบเก้า ถ้าไปนับตามกลาปก็ได้กลาปเก้า นี่ หรือกรรมชรูปสิบเก้าหรือกรรมชกลาป อ่ากลาปเก้า จำแนกเป็นกลาปก็จะมีเก้ากลาป ทีนี้ต่อไปเป็นนามนะนาม เขาเรียกว่า ชีวิตอินทรีย์นี่มีนามอยู่ด้วยไหม อ่ามีนามอยู่ด้วยนะ มีนามอยู่ด้วย ชีวิตนามของเขานะ ในบรรดาชีวิตตินทรีย์เนี่ยท่านก็ มีชีวิตตนามด้วย ชีวิตตนาม หรือว่านามชีวิตตินทรีย์นี้ก็เป็นอินทรียปัจจัยแก่รูปที่แก่นามเขาไป แก่นามที่เกิดพร้อมกับตนนะ ที่เกิดพร้อมกับตน ก็คือเป็นสหชาตะ นะ ชีวิตตินทรีย์นี่นะเป็นสหชาตินทริยะ เกิดพร้อมกับตนเท่านั้นแหละสงเคราะห์เอาในอรูปิโนอินทริยานี่แหละ นะและก็เป็นปัจจัยแก่กตัตตารูปรูปที่เกิดจากกรรมด้วยนะ รูปที่เกิดจากกรรมด้วย ตรงนี้ก็น่าจะ เป็นเมื่อกี้นี่ ทนมาเอก ในสหชาตินทริยปัจจัยเมื่อจำแนกออกมาเป็นอินทรีย์ นะก็มีนามชีวิตินทรีย์หนึ่งมนินทรีย์หนึ่งแล้วก็ประเภทอุเบกขาที่เป็นอินทรีย์ก็มีสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์โสมนัสสินทรีย์หนึ่งโทมนัสสินทรีย์หนึ่งอุเบกขินทรีย์หนึ่ง และก็อินทรีย์ห้าประเภทสัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์และก็ประเภทปัญญาก็คือปัญญินทรีย์ อัญญาปัญญสามิจินทรีย์อัญญินทรีย์และก็อัญญาตวินทรีย์ ถ้ารวม องค์ธรรมแล้วเนี่ยมนินทรีย์ก็คือจิตนี่ได้แก่จิตแปดสิบเก้า ส่วนเจตสิก อินทรีย์ที่เหลือที่เป็นนาม เหลือสิบสี่นับเป็นเจตสิกชีวิต นามชีวิตอินทรีย์ก็นับเป็นหนึ่งส่วนสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์โทมนัสสินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์โทมนัสสินทรีย์อุเบกขินทรีย์นับเป็นเวทนาอย่างเดียว แล้วก็ ก็เลยได้สองใช่ไหมในนามอินทรีย์หนึ่งเวทนาเจตสิกแล้วก็หนึ่งก็เป็นสองแล้วก็พวกศรัทธาวิริยะสติสมาธิ ก็เป็น หกแล้วก็ไปนับเอากลุ่มปัญญาเป็นปัญญาเจตสิกดวงเดียวก็เลยได้เจตสิกเจ็ดดวง เป็นสหชาตินทริยปัจจัย ที่เกิดพร้อมกันนะเป็นปัจจัยแก่จิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองและก็ยังเป็นปัจจัยแก่รูปที่เกิดพร้อมกับตนอีกก็คือกามชรูปยี่สิบกามชรูปยี่สิบก็มีทั้งใน ปฏิสนธิการ
แยกประวัติการ
ถ้าเป็นปฏิสนธิการเนี่ย เอากรรมชรูปที่เป็นสหชาตะในประวัติการเป็นสหชาตะมีไหม
ราชการ
ไม่ได้สหชาตะนะ ถ้าเป็นอวัติการเนี่ยเนาะ
กรรมชรูปมันจะได้ปฏิเอปฏิทิการคือ
เออ ได้ปฏิสนธิการถ้าเป็นประวัติการเนี่ยเขาได้จิตตชรูป อ่าเขาได้จิตตชรูป อ่าขอไปเขาได้จิตตชรูป
ไม่ได้เกิด
ถ้าเป็นปฏิสนธิการเนี่ยเขาได้
กรรมชรูป
กรรมชรูป แต่ถ้าเป็นปฏิเอ่อในประวัติการเขาได้
จิตตชรูป
จิตตชรูป กรรมชรูปมันมีทั้งสอง แต่ว่าถ้าเป็นสหชาตะเขาได้เฉพาะในเวลาปฏิสนธิ ในประวัติการก็ต้องเป็นจิตตชรูปเท่านั้นนะ จิตตชรูปเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นสหชาตินทริยะนะ เกิดพร้อมกันเนี่ยต้องมาดูตัวนี้เราจึงจะเข้าใจ อันนี้ก็ถือว่าละเอียดแล้วแหละโยมนะ สรุปแล้วก็คืออินทรียปัจจัยจำแนกเป็น สามประเภทโดยอินทรีย์ได้ยี่สิบเว้นอิตถินทรีย์ปุริสินทรีย์เพราะไม่ได้โดยความเป็นปัจจัย เดี๋ยวยี่สิบ เป็นรูป หก นะเป็นรูปหกที่เป็นวัตถุปุเรชาตินทริยปัจจัยมีห้า นะมีจักขุนทรีย์โสตินทรีย์คานินทรีย์ชิวหินทรีย์กายินทรีย์ และก็ถ้าเป็นปัจจยุบัน ผลของเขาก็คือจักขุนทรีย์เนี่ย ปัจจยุบันของเขาได้แก่จักขุวิญญาณจิตสองเจตสิก เจ็ด ถ้าเป็นโสตินทรีย์เป็นอินทรียปัจจัยแก่โสตวิญญาณธาตุสองเจตสิกเจ็ดสัพพจิตตสาธนะเจตสิกเจ็ดที่เหลือก็เป็นคู่ๆกันไปเลยนะคานินทรีย์ก็เป็นอินทรียปัจจัยแก่คานวิญญาณธาตุสองเจตสิกเจ็ดอันนี้เป็นปัจจยุบันของเขา ส่วนชิวหินทรีย์ก็เป็นอินทรียปัจจัยแก่ ชิวหาวิญญาณธาตุสองเจตสิกเจ็ด อันนี้กายินทรีย์ก็เป็นอินทรียปัจจัยแก่กายวิญญาณธาตุสองเจตสิกเจ็ด ฝั่งนี้เป็นปัจจยุบันนะ วิญญาณ วิญญาณธาตุสิบนี่แหละนะวิญญาณห้า นับโดยกุศลอกุศลก็เป็นสิบก็เรียกว่าเป็นปัจจยุบันพร้อมกับเจตสิก เจ็ดเป็นคู่ๆไปอย่างนี้แหละ เป็นวัตถุปุเรชาตะเพราะเกิดก่อนแล้วก็เป็นวัตถุด้วยจึงเรียกรวมกันว่าวัตถุปุเรชาตินทริยะปัจจัยนี้ประเภทแรกประเภทที่สองเขาเรียกว่าชีวิตินทรีย์ประเภทรูป นะรูปชีวิตินทรีย์ เป็นปัจจัยแก่ กรรมชกลาภเก้าหรือแปด ถ้านับโดยกลุ่มก็คือกรรมชกลาภเก้า เก้ากลาภ นับโดย จำแนกประเภทก็คือในเก้ากลาภเนี่ยแปดกลาภเนี่ยเขามีสิบลูก หากตัวเองออกก็เลยเหลือเก้าเพราะฉะนั้นตัวเองเป็นปัจจัยแก่รูปที่เหลือเก้า รูปที่เก้าเขามีเก้ามีเก้ารูป หากตัวเองออกก็เลยเหลือแปดเพราะฉะนั้นเขาเป็นปัจจัยแก่รูป แปด ก็ต้องคิดให้ดีนะ เก้านี่มันมีหลายเก้าเก้ากลาบก็คือเราจะแนกกลาบใหญ่ใช่ไหม แล้วก็เก้าก็มี ในตัวเล็กอีกนะ อ่าถ้าจะเขียนให้ดีก็คือเก้ากลาบแล้วก็ อ่า แล้วก็วงเล็บไว้ว่าเก้าแปด เราจึงจะเข้าใจนะ อืม เราจึงจะเข้าใจ กลาบเก้า วงเล็บไว้ว่า เก้า แปดอย่างนี้อ่า จึงจะเข้าใจคนอื่นไม่เข้าใจเราเข้าใจก็ใช้ได้ กัมมชกลาบเก้าได้แก่เก้าแปดในนี้แหละอ่า ส่วน อินทรียปัจจัยประเภทที่สามคือสหชาตินทรียปัจจัยก็ได้แก่นาม ได้แก่นาม นับโดยเจตสิกได้ เจ็ดนับโดยจิตได้แปดสิบเก้านับโดยอินทรีย์ ก็ได้อินทรีย์สิบห้า อินทรีย์สิบห้าเป็นปัจจัยแก่ สัมปยุตตธรรมทั้งหลายก็คือจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองและก็ยังเป็นปัจจัยแก่รูปก็คือกรรมชรูปในปฏิสนธิกาล ยี่สิบอ่าเติมเข้าไปด้วยว่าปฏิสนธิก็แล้วกันจะได้ง่ายครับ ปฏิสนธิกรรมชรูปยี่สิบแล้วก็ในประวัติการได้ อ่าประวัติการได้จิตตชรูป สิบเจ็ด อ้าวอันนี้ก็ถือว่าหลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้ว
ถ่ายรูปไปนะ
เรียนกลับมากลับไปก็